แต่เห็นว่าในระยะผ่านมานี้ผู้กระทำผิด หรือว่าผู้ที่ละเมิดวินัยแผนการการเงินก็ถือว่านับมือนับเพิ่มขึ้น โดยวิธีการการฉ้อราษฎร์บังหลวงที่เลิกแลบเขาที่เก็บเงินคืนนี่มีไผได้อยู่อยู่จุดใดเด้ และไผเป็นผู้เฮ็ดต้องได้เว้ากันคักแน่นี่นะ บ่แม่นในแต่ละปีเขาพ่อก็มาเห็นได้อยู่เห็นอยู่ปัญหาโคของคลังจุดอ่อน หรือว่าผลของการกวดกากวดสอบพ่อก็เห็นนำกันหมด แต่ว่ามาอ่านให้กันฟังมาสรุปให้กันฟังซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้รับการการแก้ไข แก้ไขได้ก็ถือว่าเป็นจำนวนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นซื่อ ภาพการกวดกาในระยะผ่านมานี้ ก็พอก็เห็นได้ว่าการกวดกานี้ก็ถือว่ามีหลายอันที่ลักษณะอันเป็นผลเด่น จากองค์การกวดการัฐบาลและมาเป็นองค์การกวดกาแห่งรัฐอันนี้ก็เฮ็ดให้บรรดาปัญหาต่างๆก็ถือว่าผ่านการฟังเบิ่งก็ องค์การดังกล่าวนี้ ทับทางองค์การกวดสอบได้มีความพยายาม และเฮ็ดให้เห็นได้บรรดาผลปัญหา และสามารถสังรวมในรายงานต่อกองประชุมของ สภาแห่งชาติในชุดนี้ได้ และเรื่องการกวดกานี้ก็นับตั้งแต่ขั้นศูนย์กลางลงฮอดท้องถิ่นก็ได้มีความพยายามได้มีการจัดตั้งได้กวดกาอย่างเคร่งครัดเข้มงวดที่สุด เออ แต่เห็นว่า ถึงว่าพวกเราได้มีความเอาใจใส่ที่สุด แต่เห็นว่าในระยะผ่านมานี้ เห็นว่าผู้กระทำผิด หรือว่าผู้ที่ละเมิดวินัยแผนการการเงินก็ถือว่า นับมือนับเพิ่มขึ้น โดยวิธีการและรูปแบบการฉ้อราษฎร์บังหลวงที่เลิกแลบเข้า อันนี้ ฉะนั้นอยู่จุดนี้ครับเจ้าอยากเสนอว่า วิธีการแก้ไขเกี่ยวกับปัญหานี้ และมัน ตามทัศนะของข้าพเจ้าแมนรัฐบาลนี้ ต้องได้ มีนิติกรรมเฉพาะตึมอีกบ่ มอบหมายให้แก่ขั้นและแขนงการ ได้ดำเนินการแก้ไขยังมีจุดสุม กำหนดเป็นแผนการแก้ไขคักแน่ โดยมอบให้ขแขนงการเกี่ยวข้องคณะพรรคและองค์การปกครองแต่ละขั้นบนที่มีปัญหาเกิดขึ้น อยู่ในนี้ก็เป็นเพราะเราต้องได้ตามมาตรา สามสิบสอง ของกฎหมายว่าโดยการต้านการฉ้อราษฎร์บังหลวงนี่ คันว่าพวกเราเฮ็ดตัวนี้ได้เลยแม่นถือว่ามันก็เรื่องการแก้ไขปัญหา เออทั้งหมดที่พอ มานี่มัน บรรดาท่าน เดี๋ยวนี้มอบให้แต่ละแขนงการภาคส่วนเกี่ยวข้อง บนที่ที่ว่าเกิดมีปัญหาเกิดมีการล่วงละเมิดนั่นนี้ และแม่นข้าเจ้าบ่สามารถคือกันกับบรรดาท่านสมาชิกสภาแห่งชาติได้มีการมีประกอบความคิดเกี่ยวกับบานี่เอาออกออกใจซึ่งกันและกันเดี๋ยวนี้นะผู้กระทำผิดก็ยังอยู่เฉย เออบ่ย้านบ่กลัวอีหยังบ่ได้ลงโทษ เออ มันก็อยู่ในนั้น ฉะนั้นพวกเราบ่สามารถจำแนกได้ว่าแม่นไผเป็นผู้ที่อันน่ะผู้ที่กระทำผิด และผู้ใดที่ว่าเป็นเป็นผู้ที่ว่าตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้เบิ่งบ่ออกคือกันได เพราะผู้กระทำผิดก็ยังอยู่คือกันกับพลเมืองดี ตัวอย่างว่าเดี๋ยวนี้ อันนี้ฉะนั้นพวกเราต้องได้แก้ และอยู่ในนี้แก้นี่แก้แบบมอบแบบธรรมดาตามกฎหมายนี่บ่ได้แล้ว ต้องได้มี นิติกรรม ສະເພາະຕື່ມອີກ ຄວບຄຸມຕໍ່ກັບບັນຫາການແກ້ໄຂບັນຫາຕົວນີ້ ແລະກຳນົດເປັນວຽກ ກຳນົດເປັນພາກສ່ວນ ເອີ ມີຈັກພາກສ່ວນຊິແກ້ນີ້ນະ ຊິເກັບເงิນຄືນນີ້ມີไผได้อยู่อยู่จุดใดเด้ และไผเป็นผู้เฮ็ดต้องได้เว้ากันคักแน่นี่นะ บ่แม่นในแต่ละปีเขาพ่อก็มาเห็นได้อยู่เห็นอยู่บัญหาโคของคลังจุดอ่อน หรือว่าผลของการกวดกากวดสอบพ่อก็เห็นนำกันหมด แต่ว่ามาอ่านให้กันฟังมาสรุปให้กันฟังซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้รับการการแก้ไข แก้ไขได้ก็ถือว่าเป็นจำนวนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นซื่อเพราะเราเลยมักซูมใส่แต่ปัญหาเวียกน้อย แต่ว่าอันใหญ่ๆเป็นไหลใหญ่หันถือว่าบ่ได้พวกเราบ่ได้รับการแก้ไข อันนี้แสดงจากปัญหาดังกล่าวนี้แล้วแม่นเฮ็ดให้ผู้กระทำผิดนี่มันบ่ย้านบ่กลัว บ่เข็ดหลาบ